กลับมาสู่คลิป Inventory Update นั่นเองนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นการอัปเดตรายเดือนซะมากกว่านะ เพราะว่างานการ์ดนี่มันโห ตาหน้ากันเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับ ซึ่งของในเดือนนี้นี่เองเนี่ยจะมีงานการ์ดนะครับที่ confirm แบบชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะเป็นตัวของงาน Game On นะครับ อยู่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภานี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกงานนึงคือ The Caster Night นะครับ อันนั้นก็เป็นช่วงมีนาแหละ ผมจำวันที่ไม่ได้เดี๋ยวมีรูปขึ้นมาตรงนี้ แหมไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วย <laughs> อ่ะแต่แน่นอนครับผมเหมือนทุกครั้งไปนะ เราจะเอาของอัปเดตมาให้ทุกคนดูนะครับ ว่าตอนนี้เรามีอะไรอัปเดตขึ้นมาแล้วบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจับจองก่อนก็สามารถติดต่อมาได้ที่ข้อมูลตรงข้างล่างตรงนี้เออเยอะแยะมากมายเลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะและแน่นอนครับผมเราจะมาเริ่มกับตัวของ Sealed Product นะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าเหลือน้อยกันอย่างเต็มทนแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่ามาแล้วก็หายไปคือทุกคนแบบซื้อกันเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะอ่ะมาเริ่มสู่อันแรกนะครับก็จะเป็นของที่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเริ่มขาดตลาดแล้วแหละตอนนี้ทุกคนน่าจะหา booster box กันเยอะแต่ตรงนี้เรามีตัวของ Phantasmal Flame อี ที บี อยู่เหมือนกันให้จับจองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายดอนผมบอกเลยนะว่าอย่าพลาดนะครับเพราะว่าหายไปจากประเทศไทยเมื่อไหร่จะหาตามยากแล้วนะครับต่อมาที่ตัวของ Booster Box Mega Evolution Base นะครับสำหรับใครที่เพิ่งตามมาสำหรับการเก็บการ์ดโปเกมอนนี่คือการเริ่มต้นยุคใหม่ของ Mega Evolution นะครับของข้างในมีให้เลือกสะสมเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยสำหรับเซตแรกถือว่าเป็นอะไรที่น่าปลื้มจริงๆนะครับจากการที่เขาปริ้นตัวของอันนี้มาเซตข้างในคือผมชอบมากจริงๆอ่ะต่อมานะตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ โอ พี สิบสาม นะครับอันนี้สำหรับใครที่อยากจะมาเทรดกันก็มาได้เลยนะเอาของโปเกมอนเนี่ยมาคุยกันได้นะเดี๋ยวเราจะทำให้ดีลนั้นกลายเป็นจริงนั่นเองนะซึ่ง โอ พี สิบสาม อันนี้เป็นของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับต่อมานะอันนี้เรียกว่าเป็น One Pack Blister อันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมเข้ามาแต่ว่าอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะเป็นตัวของ Pack Break Point นะครับที่มีตัวของ Pikachu Promo นี่ปิกนิกกับซิวิออนอยู่น่ารักมากๆนะครับอยู่ใน seal สวยๆอันนี้หนึ่งอันนั่นเองนะครับและมีอีกหนึ่งที่เข้ามานะครับ <laughs> ก็คือตัวของกล่องลาบูบูนั่นเองนะที่ collab กับ Topps นั่นเองนะครับตัวของ Topps เองเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่คนฝั่งสะสมการ์ดกีฬาเนี่ยจะค่อนข้างรู้จักกันเยอะประมาณหนึ่งเลยเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยของสะสมนะครับอย่างเช่นตัวของซองการ์ดลาบูบูนะหนึ่งซองแล้วมีตัวที่ห้อยอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับข้างในซองสามารถหา run number ได้นั่นเองนะอันนี้ก็บอกตามตรงว่าชอบนะครับก็เลยพกติดมือติดไม้มานั่นเองเนาะแล้วก็นั่นน่าจะเรียกว่าเป็น sealed product ทั้งหมดที่ตอนนี้น่าจะหยิบติดมือมาได้นะครับถึงงานมันอาจจะมีมากกว่านี้ผมไม่รับประกันแต่ไม่มีน้อยกว่านี้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปสำหรับตัวของ raw card ที่เราจะพากันไปนั่นเองนะฮะไปและเริ่มต้นสำหรับตัวของ raw card ที่ต้องพูดกันตามตรงว่ามันจะเป็นของที่โชว์อยู่ในตู้ของพวกผมนั่นเองนะครับเริ่มมากันเลยนะตรงนี้ผมก็มีเรียงมาประมาณหนึ่งวันนั้นก็ดูกันตรงนี้เลยนะครับเราก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะผมจะวางไปเป็นธีมประมาณหนึ่งนะครับอย่างนี้เลโคซ่าก็จะมาอยู่ข้างกันใช่ไหมเนี่ยก็เป็นตัวของ เอ็ม เอ นะครับสำหรับใครที่เปิด Ascended Hero เองเนี่ยในนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็เปิดเปิดกันมานั่นแหละเนาะ <laughs> นี่ อันนี้ผมอยากได้ เอส เอ อาร์ มากสำหรับใครมีก็อย่าลืมมาหากันที่บูธกันได้นะครับ และแน่นอนว่าบูธของเราเองเนี่ยมีทั้งซื้อขายและเทรดนะครับ เราไม่ได้รับซื้อขายเทรดแค่ตัวของการ์ด raw นะครับ แต่ว่ามีการ์ดเกรดด้วยเช่นกันนะ และรวมถึงพวก sealed product ต่างๆนานา ถ้าใครอยากจะมาซื้อขายเทรดกับเราเองเนี่ยแบกมาได้เลยนะครับ ยิ่งใครมั่นใจว่าของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็เรามาคุยกันได้เลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าอะไรที่เกี่ยวกับสินค้าโปเกมอนเอามาคุยกันได้เลยนะ ตุ๊กตาถ้ามันตัวใหญ่น่ารักจริงและเป็นโซโลโปก็อาจจะได้นะ <laughs> เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีอะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอนมาทักกันได้เลย เพราะเราเองก็เป็นนักสะสมเหมือนกัน ผมเองก็อยากจะได้ของที่หาไม่ได้นะครับ ส่วนตัวเองผมก็พยายามหาของตัวเองแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นให้ผมได้สะสมนะครับ อย่างเช่นพวกสโลโป๊กสโลโบ เกงกงเกงก้าอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นในตลาดอยู่แล้ว คนแบบรูดกันไวมากๆนะครับ เอออ่ะตรงนี้ก็เริ่มมาเป็นตัวของโซนปิกาจูนะครับ นี่ผมก็จะจัดเรียงมาแบบให้ทุกคนหาได้ง่ายเลยนะ ที่ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะไปเรียงบนตู้อย่างสวยงามเลยนะครับ และการ์ด promo ตะกี้ที่เป็นปิกาจูก็มีทั้งธรรมดา แล้วก็มีแบบโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมปิกาจู ปิกาจู ใครชอบปิกาจูมาได้เลยนะครับ ใครรักสีเหลืองเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเรียงไว้ให้นี่ Trainer Gallery ตั้งแต่ Lost Origin ก็มี นี่เป็นตัวของปิกาจู ตัวของเซตวีญี่ปุ่นนะครับพอสีเหลืองเสร็จก็เป็นสีส้มนะครับ ต่อด้วยตัวอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมกันละกันนะครับ คือชาริซาร์ดหรือว่าตัวของลิซาดอนนั่นเองเนาะเราก็มีครบเลยนะ ผมคิดว่าการ์ด promo น่าจะมีครบนะนี่เราก็มีตั้งแต่ตอนยุคแพลตินัมนะครับ หายากแล้วนะภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่อ่ะการ์ด promo นะครับสำหรับตัวของชาริซาร์ด ยู พี ซี สมัยตัวของ Sword and Shield นะครับ และแน่นอนว่าเราไม่ได้มีแค่ใบเดียว แต่ว่ารอบนี้เรามาเป็นคู่กันเลยนะสำหรับใครอยากจะหามิวทูกับตัวของชาริซาร์ด V-Star ที่เป็น art คู่กันเนี่ยเราก็มีให้เป็นคู่เหมือนกัน ตรงนี้เราก็ยังมีดอน shiny นะอ่ะเมกาลิซาดอน Y ก็มีเหมือนกันนะเป็นตัวของดอนเลเวล X นะครับยุคแพลตินัมเราก็มีด้วยเช่นกัน แต่นี่จะเป็นดอนเก่าประมาณนึงเลยนะเป็นตัวของ Starter Deck ภาษาญี่ปุ่นนะครับยุค อี เอ็กซ์ เลยนะซึ่งเรามีเป็นสามเกลอให้มาเลือกสรรเลยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าเก็บครบปุ๊บจบ <laughs> จบเลยนะเออคือแบบว่าเก็บครบจริงๆสำหรับตัวของยุค อี เอ็กซ์ นะครับยุค อี เอ็กซ์ เองเนี่ยก็ถือเป็นยุคเก่าอีกยุคหนึ่งที่น่าเก็บสะสมมากเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็น Mega Charizard Y เหมือนกันนะ Mega Charizard X ตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่นะใครอยากจะมาปล่อยกันก็เรียนเชิญนะครับเพราะดอนเราต้องการดอนทุกร่างจริงๆอ่ะอันนี้ก็เป็นดอน tag team นะครับทั้ง Alternative Art แล้วก็เป็นการ์ด อี เอ็กซ์ ธรรมดาแหละสมัยก่อนใหม่ต้องเรียกว่าการ์ด Double R ไหมถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะแต่นี่เป็นการ์ด tag team ธรรมดานะครับเมื่อกี้เป็นรุ่น Alternative Art เนาะเป็นลูคาริโอกับเมลเมทัลนะครับมี อีวีกับ Snorlax ต่อด้วยตัวของเขาเรียกว่าครบรอบป่ะตรงนี้อ่าไม่มีครบรอบในภาษาญี่ปุ่นต่ออีกหน่อยนะครับเป็นกอร์ดอน Trainer Gallery สักนิดนึง Snorlax อ่ะ Spiritomb แล้วสุดท้ายผมจะเหลือทำไมก็ไม่รู้นะอ่ะเป็นอาคานายนั่นเองนะครับคู่กับตัวของเทรนเนอร์มาถึงตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกว่าเป็นตัวเด็ดของ Mega Dream นะครับถ้าใครเปิด Ascendant Hero แล้วเจอไซดักอันนี้ได้โปรดมาหาผมเพราะผมรักมากๆเลยนะครับตรงนี้เราไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับแต่เรามีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะตั้งสักประมาณห้าสิบตัวในตู้หนึ่งเลยแต่ก็ยังไม่ได้มีใครเปิดได้เยอะขนาดนั้นเนาะอ่ะมี tag team หลุดมาตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นเกงก้ามิมิคิว เจเนเซกต่อมา อันนี้ก็จะเริ่มแบบว่าใส่ใส่เป็นเป็นธีมนิดนึงนะครับ ตรงนี้ภาษาญี่ปุ่นจะเยอะนิดหน่อยนะ Level X ก็ยังต่อมานะอันนี้ใครดูคลิปล่าสุดไปนะครับ ที่เราเปิดชุด High Class นะ อันนี้ก็อยู่ใน V-Star Universe นะครับ สามารถมาหาตรงนี้ได้เลย เพราะว่าการ์ดเนี่ยราคาถูกกว่ากล่อง <laughs> ไม่ต้องไปนั่งลุ้นในกล่องเยอะสำหรับใครชอบสะสมเป็นการ์ดรอนะครับอืมอาเซอุสก็มาต่อนี่ก็จะเป็นแก๊งมิวนะครับ อันนี้ก็เป็นมิวตั้งแต่สมัยก่อนเหมือนกันของภาษาญี่ปุ่นนะครับ หายากแล้วเหมือนกันสภาพดีอย่างนี้นะ แล้วก็เป็น หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ต่อด้วยตัวของ Shiny Treasure นะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นมิวของ Fusion Strike ที่เป็น Alternative Art นะครับมีมิว ทู วี ด้วยสำหรับโปเกมอนโกนะ อันนี้ใครยังตามหาอยู่ก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวของ วีเค้กนะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษ คือทุกคนต้องรู้ว่าผมชอบอะผมมีการ์ดเกรดเยอะมาก แล้วผมก็มีการ์ดลอยด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มีตัว V ร่างธรรมดา หนึ่ง อันนะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมจะรวมอยู่ด้วยกันหมดเลยเนาะ เพราะว่ามีภาษาจีนด้วยนะครับ ตรงนี้เรามี สอง อันแล้วนะ ใครอยากจะปล่อยตัว V หรือว่าอัมบิออนก็มาได้ หรือใครขาด สอง ตัวนี้ก็มาเจอได้เช่นกัน เอส บี ออน V Max นะครับ จาก Evolving Sky ก็มี ตรงนี้ก็เป็นตัวของ Snorlax Pokemon Center นะครับ เป็น Greninja Promo ที่มาจาก Shrouded Fable Gardevoir นะครับ อันนี้ตั้งแต่ Sun and Moon แล้วเนาะ ไปไกลนิดนึงนะ เป็น Snivy นะ Victini ที่เป็น promo ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าเต่านะครับ ช่วงนี้ผมบอกเลยว่า หนึ่งห้าหนึ่ง กำลังมานะครับ <laughs> ไม่ต้องบอกตลาดไทยนะฮะ ตลาดนอกนี่คือแบบกำลังเดือดพล่านเลยนะครับ หนึ่งห้าหนึ่ง ทุกคนกำลังแบบโหยหากันมาก มี Jessie and James นะครับ ตัวของ Hidden Fate ยุค Sun and Moon ด้วยเช่นกัน เป็น Neas นะครับ ตัวของ Phantasmal Flame ที่ผมบอกเลยว่า โคตรสวย <laughs> และเป็นหนึ่งการ์ดที่ถ้าใครสะสมได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าในการ์ดเนี่ยมันมีเรื่องราวอยู่ข้างหลังเยอะเหมือนกัน อ่ะ เป็นพิบพับนะครับ ต่อด้วยไซดักอันนี้ก็เป็นพวกสัตว์น้ำทั้งหลายนะ นี่ใครไม่ได้เปิด ยู พี ซี Charizard Mega X นะครับ ตรงนี้ก็มีเนาะ Tyranitar นี่ก็ตอนนี้น่าจะเริ่มตามหากันเยอะขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเซตที่หาตัวนี้ได้ก็จะใกล้แล้วนะ หมดปริ้นนะครับ มี Zeraora Arc เดชแลม อันนี้ Darkrai ตั้งแต่ตัวของยุค Generation นะครับ ก็เป็น เอ็กซ์ วาย แหละ ครบรอบ ยี่สิบ ปีหาได้นะครับ เป็นใบ promo นะรูต้มอยู่กับเรามายาวนานนะครับ ผมชอบเหลือเกิน Houndoom Solosis นะครับ Riolu นะต่อไป ชิวๆตรงนี้เลยนะครับ ใครเจออะไรที่ชอบแคปรูปไปได้เลยนะ ผมมั่นใจว่าทุกคนสามารถจะแคปรูปได้ทันแล้วเอามาคุยกันได้ใน ไลน์ แอดนะครับ อันนี้เป็นคู่กันเนาะ อยู่กันไปเลยนะ แล้วก็ตัวของไกโซโลพอดนะครับ ที่เป็น Hidden Fate ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวกองสุดท้ายแล้ว Genesect นะครับ Bulbasaur Ivysaur แล้วก็เป็น Mega Venusaur นั่นเองนะ อันนี้มาเป็นเซตสำหรับใครที่อยากจะเก็บเจ้าตัวของ Bulbasaur ที่เป็นเซตตัวของ Mega Evolution นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวของการ์ดเกตกัน มาต่อที่ตัวของการ์ดเกรดนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเริ่ม low stock <laughs> ของเริ่มหมดนะครับ ทุกคนมากันไวมากๆเลย เป็นตัวของ Charizard V เก้าจุดห้า บี จี เอส นั่นเองนะครับ การ์ด promo ที่เรียกว่าผมก็ชอบส่วนตัวนะ เออ มันมาได้จากตัวของ Champion Path นะครับ แล้วก็เป็นตัวของลอคาน่านะ อันนี้ก็เปิดกันได้เอง มี ไรโคนะครับ เป็น Gholdengo Shining Celebi อ่ะ เป็นพิจจี้ พิทเลต พิจจี้ พิพิจจี้แหละ <laughs> ผมอยากได้สามร่างมากๆเลยนะ และนี่ก็เป็นหนึ่งอันที่ผมชอบสุดๆเลยสำหรับตัวของ promo Eevee นะครับสำหรับตัวของ เอส พี ซี Prismatic Evolution เก้าจุดห้า นะครับ หาค่อนข้างยากมากๆสำหรับเกรดที่แบบเป็น สิบ เนาะอ่ะก็มีมิวนะครับ Shiny Mew เนาะจากตัวของ Celebration นะครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี มีไรดอนนะครับ เป็น E อี ที บี promo ของเซตหลัก Scarlet Violet นี่ก็เป็น Mega Evolution Base นะครับ ตัวของ Mega Gardevoir อันนี้สวยมาก อันนี้ถ้าใครไปสังเกตดูของ art ล่าสุดตัว N Zoroark เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์คนเขียนเดียวกันนะครับ นี่มีซินเทียกาชอมนะครับปิกาจู อี เอ็กซ์ สำหรับ Surging Spark แล้วก็เป็นซุยคุงโกสตาร์นะครับ พี เอส เอ เจ็ด อันนี้อวดครับ ถามเข้ามากันเยอะๆเลยฮะ ผมอวด <laughs> ไม่ให้นะครับ อันนี้ไม่มีให้แน่นอน Latios นะครับ อี เอ็กซ์ สมัยก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่อ่าเซตดากอนเลยนะ คือเก่ามากๆนะครับ จาก E Series ทุกคนก็จะเห็นอยู่เนาะ อันนี้เป็น พี เอส เอ แปด สวยมากๆนะครับ ใครมีน้องอีกข้างหนึ่งมาคุยกันได้นะครับ คือ Latias นั่นเองเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็น Shining Mew นะครับสำหรับตัวของ Shiny Legend หาค่อนข้างยากแล้วนะฮะ ในเซตก็จะมีตัวนี้น่าจะอันดับสองเนาะ อันดับหนึ่งจะเป็นตัวของ Mewtwo จี เอ็กซ์ นั่นเอง และนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกผมชอบนะครับ ตัว อี วี Cake เหลือเกินนะ ก็มีตัวของ เอส คิว ซี นะ เก้าจุดห้า เนาะ เอ้ย แต่ว่า พี เอส เอ น่าจะไปหมดแล้วนะครับ เป็น Magearna สำหรับใครที่ชอบน้อง Magearna อันนี้ก็มีเหมือนกันนะ นี่เป็นการ์ด promo นะครับ ในกล่อง Mystic Mystical Pokemon เนาะ เป็น Sylveon นะครับ อันนี้ก็เป็น Generation นะ ครบรอบ ยี่สิบ ปี ไทโพชั่นนะครับ พี เอส เอ สิบ ดูดิกอนนะ เออ Mewtwo V-Star ก็มี โซโลโปก็จัดมานะครับ มีนิดหน่อยตรงนี้นะ มิวทูทองอ่ะ มิวทูเกราะอ่ะ นิโดคิงนะครับ Destined Rival มีตัวของแคทลีนนะครับ กับตัวของซินเทีย tag team ต่อด้วยตัวของ Leafeon จี เอ็กซ์ แล้วก็เป็น Flareon Prismatic Evolution พี เอส เอ เก้า นะครับ และสุดท้ายก็คือตัวของ ปิกาจูเกงก้านะครับ บี จี เอส สิบ อันนี้คือสวยงามมากๆนะครับ หาได้เพียงแค่ที่เดียวคือการ์ดภาษาจีนนะครับ ถ้าเจอภาษาญี่ปุ่นขอให้รู้ว่าปลอม <laughs> มีแค่จีนเท่านั้นนะครับ อันนี้ Exclusive ของการ์ดภาษาจีนเลย สวยมากนะโอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูตัวของการ์ด promo สักนิดนึงแล้วกัน ผมมีติดไม้ติดมือกันอยู่นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้เราเหลือตัวของการ์ด promo ที่อยู่ใน seal น้อยเต็มทนแล้วนะครับ ก็จะมีตัวของ Boss Order เนาะ อันนี้จะมาจากกล่องนมตั้งแต่ยุค Sword and Shield เลย มีคาร่าสองตัวนะครับ แล้วมีตัวของโอเกอร์ปองนะ อันนี้จากตัวของ Twilight Masquerade อี ที บี นะครับ ต่อด้วยตัวของ Bulbasaur ที่เป็น Box Topper นะครับ Mega Evolution Base นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวการ์ด promo นะครับ เป็น Greninja Gold Star ที่หาได้เฉพาะ อี ที บี ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เรามีแบบ seal ธรรมดากับแบบ seal ที่มี swirl อยู่ทั้งหมดถึง สอง ลูกด้วยกัน ใครอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงมาดูที่งานได้นะครับ สวยงามมาก แล้วก็จะเป็น Vaporeon นะครับ Prismatic Evolution Stamp ที่มาจากกล่อง Surprise Box นั่นเองเนาะ น้องน้ำนี่น้องน้ำรอทุกคนอยู่นั่นเองนะฮะ อ่ะโอเค ตรงนี้น่าจะหมดตัวของการ์ดรอการ์ดที่ตั้งบนโต๊ะ แล้วก็พวกการ์ดเกตแล้วก็ตัวการ์ด promo แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดในแฟ้มกันบ้างดีกว่านะว่ารอบนี้ผมจะพกอะไรไปบ้าง <laughs> แน่นอนว่าเราจะมามุม top view ประมาณเดิมเนาะแต่มันจะขยับนิดหน่อยเพราะว่ามือผมก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะ รอบนี้แฟ้มนี้เนี่ยจะเป็นแฟ้มภาษาอังกฤษเท่านั้นเลยนะครับ เพราะเนี่ยเปิดมาทุกคนก็สามารถที่จะ expect นะครับว่ามันจะมีแค่การ์ดภาษาอังกฤษเท่านั้นเลยนะ ก็แน่นอนว่าจะมาเหมือนเดิมในธีมของการเรียงยุคนะครับ นี่ก็มาดูได้เลยนะครับ ตั้งแต่แน่นอนแพลตินัมขึ้นมานะ จริงๆมี base set อะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่อยากพูดถึงเยอะเพราะว่ามันมีอยู่ไม่กี่ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันได้ชอบใบไหน หาตัวอะไรในนี้น่าจะเกือบครบทุกอย่างนะครับ อย่างหน้านี้ก็เป็นครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ก็ใส่มาค่อนข้างเยอะนะครับ หน้านี้สำหรับใครที่ชอบตัวของการ์ดสแตมป์ทั้งหลายนี่คือทั้งหน้าเลยนะครับ มีให้สะสมเลย ตรงนี้ก็จะเริ่มมาเป็นตัวของ Sword and Shield นะครับที่เป็น Trainer Gallery ทั้งหลายที่ผมชอบเป็นพิเศษนะ ตรงนี้ก็มีอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็เริ่มขยับมาที่ Sun and Moon นะครับที่เป็น จี เอ็กซ์ นะมีการ์ด อี เอ็กซ์ ในสมัยก่อนยุค เอ็กซ์ วาย นะครับไล่เข้ามา แล้วข้างขวานี้ก็จะเป็นตัวการ์ด promo นิดๆหน่อยๆ และตรงนี้ผมบอกเลยว่าการ์ด ไอ อาร์ มีเป็นล้านนะฮะ นั้นก็ดูกันดีๆว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ตรงนี้อ่ะอันนี้เนี่ยจะผสมไปหมดเลยนะครับ ทั้งตัวของ Scarlet Violet แล้วก็ Mega Evolution เนาะใครที่ตามหาการ์ด ไอ อาร์ ในช่วงนี้ ก็จะมีให้เกือบหมดเลยมั้ง ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เปิดมาหลายหน้าแล้วเหมือนกันนะครับ จบที่ตัวของ Phantasmal Flame นะกำลังมาก็จะเป็นตัวของการ์ด Full Art ทั้งหลายและเริ่มมาเป็น Full Art ทั้งหมดนะ มีการ์ดทองสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ Zamazenta ก็มีโคไลดอนก็มานะครับ แล้วก็เป็นตัวของเทรนเนอร์นะครับ ซึ่งเราก็จะมีผู้หญิงเป็นหลักอยู่แล้วนะ ตรงนี้แล้วมีการ์ดตัวของ shiny เล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีการ์ด shiny ก็มาปล่อยกันเพิ่มได้เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวของภาษาอังกฤษนะครับ หน้าหลังจะเป็นเรียกว่าของเติมนะครับ ใครเปิดเลยมาผมก็ยินดีด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้หมดไปสำหรับตัวของแฟ้มนี้นะ มาต่อที่ตัวของแฟ้มอีกอันนึงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแฟ้มใหม่ล่าสุดของทางเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นแฟ้มภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับในแฟ้มนี้ ซึ่งอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มมีแฟ้มภาษาญี่ปุ่นเยอะขึ้นหน่อยละกันนะ แต่ก็ยังแน่นอนว่าไม่ใช่ของหลักที่เราจะมีในร้านของเราอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เริ่มเหมือนกันเลยที่ตัวของ Platinum นะครับ ซึ่งก็คือ Level X ทั้งหลายหมดเลย ตรงนี้นะมีเยอะมาก อันนี้มีหลงมานิดนึงเป็นตัวของ Heart Soul Gold Silver นะครับ และที่เหลือเนี่ยก็ค่อยเรียงมาและ สามารถมาหากันได้นะ ตัวน่ารักค่อนข้างเยอะไซดักใช่ไหมพจมะใช่ไหมภาษาไทย <laughs> เออหรือพิบพับนั่นเองนะครับ ก็จะค่อยๆไล่มานะ การ์ดเก่าๆก็จะมีเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะก็จะเรียงมาจนกระทั่งถึงยุค Sword and Shield แล้วก็จะข้ามมาในตัวของยุค Scarlet Violet เลยนะครับอาจจะมีแอบแซม Mega Evolution ตรงนี้หน่อยนะครับเออช่องมันมันมันว่างพอดีเราก็จับใส่หน่อยละกันนะแต่นี่เราจะเพิ่งเริ่มมีแฟ้มภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ได้มีเยอะมากให้เลือกสรร สักขนาดนั้นนะครับนะตรงนี้มี เอส ไอ อาร์ นิดนึงเอาเหมือน เอส เอ อาร์ นะมันจะต่างกันทำไมวะเออนี่แหละตรงนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับแล้วก็ <laughs> เอ็ม เอ ทั้งหน้านะครับใครชอบมาเลือกสรรได้เพราะผมชอบมากๆสำหรับการ์ด เอ็ม เอ นะครับคือไม่อยากจะว่าเลยนะแต่ detail ขนาดนี้ โอ้โห ผมว่าราคานี้มันโคตรคุ้มอะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าคุ้มยังไงแล้วนะครับโฟกัส ไอ อาร์ มันก็จะทรงๆนี้แหละแต่นี้คือทำให้เรานึกย้อนกลับไปในยุคของ เอ็กซ์ วาย นะครับที่มีการ combination skill ของโปเกมอนเนี่ยคาดมาตรงกลางตัวของโปเกมอนที่มีร่างเมกานั่นเองนะฮะ ตัวนี้เราเป็นส่วนเสริมนิดหนึ่งนะครับอ่ะข้างหลังตรงนี้ไม่มีอะไรนะแล้วก็อีกแฟ้มหนึ่งนะครับที่เราจะให้ดูกันอย่างสุดท้ายแล้วแหละก็คือตัวแฟ้ม V ครับ <laughs> แฟ้ม V เนี่ยก็แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่า V ก็จะเป็นตัวของการ์ด V นะครับ V Max V Star นะมีหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการ์ดยุค Sword and Shield เองเนี่ยแฟ้มนี้กันเรียกว่าน่าจะเรียกว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้ว เพราะมีครบหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ย V Max มาต่อจบที่ V Star นะครับ มีทั้งแบบว่า V Star ธรรมดา V Star Full Art ครบหมดเลยจบที่ลูเกียตรงนี้นั่นเองนะฮะโอเคข้างหลังไม่มีอะไรเหรออ้าวเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเออเปิดมาเจอก็ยินดีด้วยนะครับ <laughs> แอบมีใส่ซ้ำแซมข้างหลังด้วยและนี่ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ Inventory Update นั่นเองนะแต่มีของแซมมานิดนึงสำหรับใครที่ไม่ถึงตรงนี้นะเรามีกาชาให้ทุกคนมานั่งเล่นกันอย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับอย่างสามใบนี้นั่นเองนะครับที่จะมาให้ทุกคนเล่นในงาน Game On ชัวร์ๆที่ เอ็ม บี เค ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับซึ่งก็คือเริ่มแต่วันศุกร์เลยใครเลิกงานหรือแบบพักเที่ยงมาเจอกันได้นะครับกาชามีให้เลือกสรรมากมายมีทั้งตัวของเซตมิวนะครับมีเซตเกงก้านะครับแล้วก็มีเซตหลักของเราคือแบบระดับ หนึ่งพัน นั่นเองนะที่ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันได้ที่บูธของเรานะครับโอเคไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมกันในวันนี้ด้วยแล้วก็หวังว่าจะเจอทุกคนนะครับที่งานต่างๆที่จะมาในอนาคตนะฮะเราจะค่อยๆอัปเดตไปของแต่ละเดือนเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องลืมจนเกินไปเพราะถ้าผมใส่ list ทั้งหมดตอนนี้เองเนี่ยทุกคนจะแบบโอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่มันมันเยอะมากครับผมแต่ว่าเรา scope ลงมาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วกันเนาะเราจะได้มาอัปเดตกันก่อนที่จะมาเจอกันหน้างานนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายฮะ